นี่นะครับ วันนี้ปามาเซาะหน่อนะครับ นี่ครับ มีอยู่ครับ ให้เขาเอาไปหมดแล้วเนาะ เฮาก็ยังได้อยู่นะครับ หน่อมันก็มีอยู่เรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ ปู้นครับ อยู่ในถุงปู้นครับ เดี๋ยวค่อยมาผ่อกั๋นเนาะ ว่าได้นักเต้าใดมันเนี่ย เป๋นเห็ดหยังนี่ ตี้นี่เขาฮ้องเห็ดหยังนี่ เห็ดขนเหรอครับ อันนี้บ้านผมฮ้องหน่อไหลนะครับ นี่นะครับ แถวบ้านผมเขานิยมกิ๋นหน่อจะอี้กั๋นนะครับ ไอ้พวกหน่อบง หน่อซาง หน่อหางใหญ่ๆ นั่นเขาบ่ค่อยกิ๋นกั๋นนะครับ ถ้าเป๋นหน่อจะอี้ หน่อไหลนี่ บ่อั้นนะครับ บ่ว่ามันเนาะ มีแหมกอเลย มีเต้าใดเด้อ นี่ครับ นี่นะครับ หน่อวันนี้ครับ เอาหน่อหมู่อี้ก็อิดแล้วครับ ไป กลับบ้านกั๋นเต๊อะ ไปเซาะหาหยังกิ๋นกั๋นดีกว่าครับ